สวัสดีครับทุกคนนี่คือศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในนัดที่ ห้า ของฤดูกาล นี่คือแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้ที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตัน โดยเริ่มเกมมาในจังหวะนี้ลาฮิมสเตอร์ลิงนั้นยึกยักอยู่ริมเส้นก็จะทำชิ่งกับกิริตหลุดไปตั้งใจปั่นให้มันโค้ง แต่บอลมันตรงแด่วและหลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดาย จังหวะต่อมากาเบรียลเชซุสนั้นพาบอลขึ้นไปทางริมเส้นฝั่งขวาก่อนจะทำชิ่งกับสเตอร์ลิงหลุดไปเปิดบอลเข้ากลางให้แบร์นาโดซิลวาที่วิ่งมาเข้าฮอตแต่ไม่โดน จริงๆจังหวะนี้ถ้ามีมอไซค์หนึ่งคันน่าจะตามบิดไปเข้าฮอตทันแน่นอน จังหวะต่อมาแจ็คกิลิตนั้นพาบอลตัดเข้ากลางก่อนจะไหลไปให้แฟร์นันดินโญ่ที่เปิดบอลลึกไปให้เชซุสที่กระโดดโหม่งแต่บอลมันสูงจนเกินไปจนโหม่งไม่ถนัด จริงๆจังหวะนี้ถ้าอยู่บนเครื่องบินน่าจะโหม่งถึงอย่างแน่นอน จังหวะต่อมาแฟนบอลแมนซิตี้นี่ใจหายว่าไปตามๆกัน อดัมอันสตองนั้นวิ่งไปชนกับวอลเกอร์และล้มลงในกรอบเขตโทษ กรรมการวิ่งมาเป่าเป็นจุดโทษในทันที แต่เมื่อเช็ค วี เอ อาร์ ลูกนี้มันเป็นมารยาร้อยแปดเล่มเกวียนของอาร์มสตรองที่สะดุดยอดหญ้าล้มอย่างเนียนกริบ และแล้วในนาทีที่ เก้าสิบ บวกหนึ่ง เดบอลนั้นคอสบอลเข้าไปให้โฟเดนที่เทคตัวขึ้นโหม่งกดลงพื้น แต่ผู้รักษาประตูนั้นยังเซฟเอาไว้ได้ ก่อนจะเป็นลาฮิมสเตอร์ลิงที่วิ่งมาซ้ำจ่อๆเข้าไป แต่จังหวะนี้ วี เอ อาร์ นั้นทำงานอีกครั้ง และจับได้ว่าปลายเล็บขบของสเตอร์ลิงนั้นอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าไปก่อนแล้ว โดยบทสรุปของเกมนี้จบลงด้วยการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเสมอกับเซาแธมป์ตันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์และแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน ซึ่งหลังจากผลเสมอในนัดนี้ทำให้จากการลงสนาม ห้า นัดในศึกพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด แมนเชสเตอร์ ซิตี้สามารถเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัด เสมอไป หนึ่ง นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัดมี สิบ คะแนน และรั้งอยู่ในอันดับที่ สอง ของตารางคะแนนศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยแมนซิตี้นั้นยิงไปได้ สิบเอ็ด ประตู เสียไป หนึ่ง ประตู มีลูกได้เสียอยู่ที่บวก สิบ ส่วนเซาแธมป์ตันหลังจากผลเสมอในนัดนี้ทำให้ปัจจุบันจากการลงเล่น ห้า นัด พวกเขาเสมอไปถึง สี่ นัด และแพ้ไป หนึ่ง นัดมี สี่ คะแนน โดยยิงไปได้ สี่ ประตู เสียไป หก ประตู มีลูกได้เสียอยู่ที่ลบสอง และรั้งอยู่ในอันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งโปรแกรมในนัดถัดไปของแมนซิตี้ พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนเชลซีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้ ในเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกา หรือว่าเวลา หกโมงครึ่งตามเวลาประเทศไทย ส่วนเซาแธมป์ตันพวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตัน ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้ ในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา หรือว่าเวลา สองทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย และสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณ True Vision สดครบ สามร้อยแปดสิบ แมตช์ที่เดียวที่ True Vision